อ๋อครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมยูริกันอีกแล้วนะครับวันนี้ช่วงนี้เนะี่ยยูริติดๆดเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเล่นที่แบบต้องใช้สมองนิดนึงนะตอนนี้เออก็ลองกลับมาเล่นกันดูนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะจะได้แบบว่ามีเพื่อนเล่นนะตอนนี้เซิร์ฟออนไลน์อยู่ทั้งหมดประมาณ700คนได้มั้งที่ผมเข้ามาเมื่อตะกี้นะคือเข้ามาก็มาสร้างห้องแล้วก็จะมาทําคลิปเลยนี่แหละเออแต่วันนี้นะครับผมจะมาเล่นยูรินะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะไปดูนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่ว่าวันนี้ผมขอลดบอทลงมาเหลือตัวเดียวนะโอ้โหไม่ไหวจริงคลิปที่แล้วเจอเข้าไปเจ็ดตัวลุมโอ้โหปั่นปวนปั่นปวนมากๆครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเอาละต้องสร้างให้ไวนะ b i l d i n g new construction options อ๋อ น,น,น,นเดี๋ยวเราใกล้เพชรก่อนเลยร้อคนมาแล้วก็ถางนี้มนาะ <New> เดี๋ยวคนนี้ค่อยสร้างกได้ครับยังไม่ค่อยจัง็นใจเดี๋ยวสร้างคนสะกดจิตออกมาก่อน เร้ามาน่อสอ,สองสามคนแล้วกัน <Unit ready. S 1> เพื่อโดนคนบุกคับยังพอกันได้รโอเคร่อ building กรดลิงเลยครับหกร้อยแล้วก็สร้าง b u i l d ขึ้นมา unit ready Construction complete. Unit ready. New construction options. Unit ready. อ่ h ต่อไป Training. สร้างคนจะกดจิตนะแล้วก็ไวรัสสักตัวหนึ่งครับเอามาไว้กันฐานซะก่อนต้องบริหารเงินดีๆนะในช่วงแรกๆนะครับเราเงินน้อยมากทำไงก็ได้ให้ตัวเองกันฐานให้ได้ดีที่สุดอะ รื้อโครงสร้างตัวเลือกการก่อส s ้ r งโค i งส c o างเสร็จสมบูรณ์โอเคขอเบี้ยเงินสัหน่อย <Building. S 1> เอากลิงเอาไมค์ <Building. S 1> ต้องได้ใช้แน่ๆเพรว่าเราไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเล่นอะไรเนะี่ยกกันไว้อก่อนนะ่าจะปลอดภัยที่สุด ฝั่งเราเล่นอ่าพันธมิตรนะครับกดผิดขอโทษทีครับตรงนี้โอเค รอถังเข้านี้ให้หมดครับโกยเงินร้อยครับ <st ut ters> ปิดซึมมาถ้าเราปิดซึมนี่กแกมเลยโอเคสวยปิดซึมมาเก็บ <st ut ters> ปิดซึมนี่ดีเนี่ยไว้ไถยฐานได้โอเคลิงเอาอันนี้ดีกว่า <st ut ters> อย่างน้อยก็เอามาเป็นรถที่เอาไว้ยิงเอาไว้แทงได้อยู่ในระดับหนึ่งครับเครื่องบินมา เอาไปโอเค unit ready cannot deploy here building unit ready building training เดี๋ยวต้องสร้างป้อมสอยไว้อีกเพราะว่าดูทรงน่าจะ ฝั่งนู้นเขาไว้นี่วะเดี๋ยวเอาไว้รับมารับปอดรับช่วยได้อยู่แล้วเไปเข้านี่เป็นไรตายแล้วเอาเอแบกเนติกแล้วก็แก๊ลิงแล้วก็นี่อย่างละสองครับต่อไปสร้าง Unit ready. Ready to roll. Ready to go. Ready to Ready to roll. Ready to go. Ready Ready unit Ready to roll. Ready to Ready to Ready unit Ready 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 Building. Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here. Unit ready. Cannot deploy. Here. Building. On hold. Oh, <laughs> unit ready. Unit war. Yes. Yes. เอาลงเลซึ่งก็จเอามาไว้ตรงนีน้สร้างต่อได้ นี่แหละคือความโกงอีกอย่างหนึ่งของยูริครับมีฐานโคนโคนนะโคนนิ่งไม่ใช่โคนไม่ใช่คนเออฟังนี้เฮ้กระจายกระจายกันเลย He will listen. Be a one man. Unit ready. Unit was. Build Capture on me. I'll take you this Unit ready. Build it. Capture. Unit was. You will move this way. Repositioning. We're uncrushable. Let's show them what we got. Be a one-mine. How do you? How cannot deploy here building Okay. building <automated>. construction complete I know something to think about all minor under attack unit promoted all minor under attack unit lost unit ready all minor under attack. Unit lost. was born for this job. under attack. Uh, uh. unit promoted. Unit, unit ready. ready. Training. Ready. Sense. Go unit lost. Unit go. ready. Siphon ready. How about Unit promoted. Unit, My ready. My I have Let's Unit ready. Training. have inoculations. Let us Unit ready. Building. Unit ready. Unit, Unit ready. Unit, Unit, promoted. Unit promoted. Magnetron. Unit ready. God God be. God God would would Construction complete. How Unit it. ready. We're uncrushable. Let's show what we got. Select park. Unit ready. Unit, ready. Unit promoted. Unit okay. ready. We cannot deploy lower. here. Unit ready. Building.

Unit promoted. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. All in the mind. Yes, all in the mind. Unit ready. Yes. Good thought. Makes sense. Unit, ready. Unit, ready. Unit lost. Our base is under attack. Repairing. Okay. On hold. Cancel. Building. Select target. nó Unit ready. Let's transfer some asset. Siphon. Spinning away. Unit ready. Building. ready. Construction complete. Unit lost. Repair. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Let's have a Unit promoted. Makes sense. Yes. Good thought. เตรียมตัวบูฮะเราจะเอากองกำลังของเราไปทั้งหมดแล้วก็สร้างกองกำลังไว้ที่บ้านด้วยอันนี้ให้เป็นชุดที่หนึ่งสองนู้นโอเค Always. Unit ready. Construction unit, uh, unit ready. Uh -huh. Unit lost. No. Uh -huh. unit lost. Uh -huh. unit, unit ready. Okay. Uh -huh. <laughs> <laughs> Some <something. or> <laughs> เรามีคนคอยรับมืออยู่แล้วรู้ไหมเกลัวชุดนี้เดี๋ยวปิดซึ่มถ่ายก่อนนะค่อยเล่นให้ปิดซึ่มถ่ายเลยเอาปิดซึมถ่ายได้เราก็สบายแล้ว Unit lost. Accepting donation. Unit division. Yes, Master Unit. Unit ready. Mastermind on the move. Let's make some friends. Let's show them what we got. You disturb me. A trivial matter. All I'm here. minor under attack. I'm here. I have you Unit now. ready. Cannot deploy here. All minor under attack. Train. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Where is Battle? Psychic ready. Man, stand. Makes sense. All minor under attack. Yes. Good unit, ready. Yeah. Uh, let's see. unit ready. Psychic ready. Man, อ่า Okay. All minor under attack. Unit lost. Unit Unit lost. Unit ready. เนี่ยพอๆกับติดซึมแหละสองเขายึดเอาสี่เอาสี่นำมาสองตามเนี่ยเค่อยเล่นเลย UNIT UNIT PROMOTED r e สอ y เอาถอยไปหนสี่ขยับไานี่จริงๆหนึ่งต้องหาหยุดพลังงานให้ได้พลัางงาน e ีที่นเก Unit ready. Unit promoted. Securing position. Outstanding. Magnetron blast. Training. How to do it? Yeah, yeah, yeah. Low, yeah, low. Shit, he was shot. Unit ready. Unit ready. Unit yes. Good thought. You're unit ready. Learning unit place. Unit was. Unit ready. ยึดฐานแม่ให้ได้กหอนนี่ยปยึดฐานแม่ได้ก็สบายแล้วต้องการกำลังหนุนครับ Unit promoted. Unit boost Unit boost Our base is thunder attack Unit boost Oh It's happening Unit boost We're on diplomatic mission it won't not work Something to think about Yes Okay Unit boost unit promoted unit lost unit uh, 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 lost เออเล่นตัว huh? uh. unit lost รอครับรอค้เลยระเบิดแน่โงไป้อยครับบอกเลยนะ พลังมัตเตอร์มายมันแรงเยี <ic> ่ยงอ่ะพร้อมจน, <ic> มนทั้งแมกเนตทั้งมัตเตอร์มายนี่เลยก็ชน,นะ <ic> เรียบร้อยเรียบร้อยนะ <You S 1> ทุกคน โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเล่นยูรีเนะี่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮนะแล้วพบกันในคลิปหน้านะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับไปแล้วนะทุกคนเจอกัน